เพื่อก้าวเข้าสู่ 900,000 Subscribers พี่มายพี่นัทมีกิจกรรมแจกเสื้อ ชายเกิล บันนี่เดือนละ 1 ตัว เพียงแค่ทำตามกติกาง่ายๆ โดยการคอมเมนต์ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ใน Facebook พร้อมติด Hashtag #MindandNat มาร่วมกิจกรรมด้วยกันเยอะๆนะคะ
มายแอนนัท
เอ้ยโอ้ยตกลงมาในเขาวงกตอย่างแรงเลยน่ะ โอ้ว่าแต่รอบนี้เป็นเขาวงกตที่แบบเราไม่ได้ตกลงมาทุกทีนี่นะเป็นเขาวงกตใหญ่ เขาวงกตใหญ่แบบนี้จะมีตัวอะไรออกมาน่ะ เอ็นแต่โชคดีนะที่ยังไม่มีอะไร แล้วบันนี่ปกติก็จะตกลงมาว่าแต่บันนี่ตกลงมาหรือยังนะ แต่ก็ยังไม่ได้ยินเสียงบันนี่เลยเชคก็ว่าบันนี่น่าจะยังไม่ตกลงมาแน่เลยน่ะ งั้นอย่างนี้เชคก็ขอขึ้นไปบนหอคอยบนสะพานตรงนั้นก่อนดีกว่า เพราะคิดว่าถ้าขึ้นไปบนนั้นน่ะ น่าจะมองเห็นอะไรได้ง่ายขึ้น ถ้ามีสัตว์ประหลาดจริงๆเชคก็จะไม่ต้องว้าอะไร โอ้โอ เอะ ตกหลุมนะนี่คิดว่าน่าจะไม่พลาดแล้วนะ ตกหลุมจนได้ ตกหลุมแบบ นี้เชคก็ต้องไต่ ปีนกำแพงปีนกำแพงหลุม โอ้ โอเคโอเคโอเค เย้ เอ๊ะ อยู่ฝั่งไหนแล้วเนี่ยแอบงงอยู่นะ เอ๊ะสะพานอยู่ข้างหน้า เพราะฉะนั้นต้องกระโดดข้ามหลุมนี้ชึบโอเค กระโดดไกลอยู่ สะพานหอคอยต้องอยู่ทางนี้แน่ๆ ใช่จริงด้วย โอเค โอเค ไปต่อ โอ้ว่าแต่รอบนี้อยู่ในเขาวงกตใหญ่เชียวตัวสัตว์ประหลาดที่ออกมาจะต้องใหญ่แค่ไหนหรือเปล่าเนี่ย เอ๊ะ หรือว่าอาจจะเป็นตัวเล็กที่แบบแทรกแซงอยู่ในนี้ให้เรามองไม่เห็น เอ๊ะแต่ก็ดีเหมือนกันนะ ทางสะดวกแบบนี้นะ <laughs> อย่างนี้ถ้าชายก็ไปพิชิตเขาวงกตถึงปลายทางได้ก่อน โดยที่ยังไม่มีสัตว์ประหลาดออกมาชายก็อาจจะได้กลับบ้านก็ได้นะโอ้ ทำไมชายก็ไม่เคยคิดถึงจุดนี้เลยว่าถ้าเราไปถึงปลายทางได้ก่อนโดยไม่มีสัตว์ประหลาดออกมาเราจะได้กลับบ้าน เอางั้นรีบเลย <laughs> หนทางแห่งการกลับบ้านกำลังจะมาอยู่ในไม่ไกลแล้ว เย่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 ทุกคนเป็นกำลังใจให้ชายเกิลด้วยการกดไลค์กดติดตามให้ชายเกิลด้วยนะชายเกิลจะได้กลับบ้านสักทีนะ เชื่อเชื่อ มันเป็นทริคนะวิ่งข้างบน โอ้ตอนนี้ เชื่อโอเคมองไม่เห็นเปิดไฟฉาย เฮ้ฉันก็จะต้องได้กลับบ้านได้กลับบ้านเย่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  อีกนิดนึงอีกนิดเดียวเท่านั้นความฝันที่จะได้กลับบ้านจะได้ออกจากเขาวงกตก็จะเป็นจริง โอเคเข้าไปในฐานทัพนี้เลยแล้วรีบปิดด่วนไม่ใช่ปิด ปิดแล้วเพื่อป้องกันสัตว์ประหลาดออกมาแต่ว่าภาวนาอย่าให้มันเพิ่งออกมาเลย โอเค เย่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 ใกล้ถึงทางได้กลับบ้านแต่ ตรงนั้นเป็นทางออก ชายก็หวังว่านะตอนนี้ชายก็วิ่งในเขาวงกตแบบไม่มีสัตว์ประหลาดถ้าชายก็ออกทางออกตรงนี้ขอให้มันไปถึงบ้านชายก็ซะเถอะสาธุสาธุสาธุทุกคนคิดว่าถ้าชายก็ออกไปทางออกตรงนี้ในตอนนี้ขณะที่ยังไม่มีสัตว์ประหลาดออกมาชายก็จะได้กลับบ้านหรือเปล่าน่ะถ้าคิดว่าถ้าชายก็ออกไปแล้วได้กลับบ้านก็กด1กันเข้ามานะแต่ว่าถ้าคิดว่าชายก็ออกไปแล้วไม่ได้กลับบ้าน ต้องวนอยู่ในเขาวงกตเหมือนเดิมก็กด2ช่วยบอกชายเกิลหน่อยแต่ชายเกิลขอให้เป็นเบอร์1น่ะชายเกิลจะเอาแล้วนะ เอ๊ะ โอ้บันนี่เธอลงมาอยู่ในนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่
เสียงมันแหบนะ
อ๋อ โอเคโอเค
ฉันอยู่ตรงนี้นานแล้วฉันก็เธออย่าออกไปนะ
เอ้า
ออกไปแล้วเธอจะเจอปีศาจร้าย
แต่นี่ฉันมีทฤษฎีใหม่อยู่นะเพราะว่าฉันวิ่งในเขาวงกตนี้จนแบบว่ายังไม่เจอสัตว์ประหลาดอะไรเลยสักตัว
แล้วก็ออกไปเลย
เพราะฉะนั้นฉันจะต้องได้กลับบ้าน
ฉันบอกเธอแล้วฉันวิ่งหลายรอบแล้วเจอปีศาจร้ายน่ะ
โอ้โอ้ทฤษฎีฉันผิดเหรอเนี่ย
นี่มันทฤษฎีสมคบคิดนี่นา
โอ้ยแทนที่คิดว่าจะได้กลับบ้านใครทายถูกมั่งนะว่าฉันก็ออกมาเจอเขาวงกตเหมือนเดิมพร้อมกับสัตว์ประหลาดด้วย เกิดรอบใหม่ เกิดรอบใหม่รอบนี้ตกลงมาในเขาวงกตเลยแอบงงนั้นเนี่ยอยู่ตรงไหนส่วนไหน part ไหนของเขาวงกต ให้ตายเถอะเจอบันนี่แค่แป๊บเดียวแล้วก็เจอสัตว์ประหลาดแล้วก็ตอนนี้ทุกอย่างเหมือนเริ่มต้นใหม่โอ้ชายก็เห็นสะพานอยู่ทางนั้นเพราะฉะนั้นต้องเริ่มกลับไปสะพานใหม่อีกรอบเหรอเนี่ยโอเคโอเคโอเค เอาตายแล้วทางตัน เอา
เอ๊ะ เออ อ่า อยู่คนเดียวอีกแล้วนะให้ตายเถอะต้องวิ่งเข้าไปอยู่ท้องใต้ดินไม่งั้นเดี๋ยวจะโดนจัดการ ว่าแต่ไปทางไหนเนี่ย
บันนี่เธอตาบอดเหรอ
อะ ตัวอะไรตามมาเนี่ย
ฉันไงเธอตาบอดหรือยังไงกันเมื่อกี้ฉันก็เห็นเธอหันมาอยู่นะ
ฉันไม่เห็นเธอน่ะ ชายเกิลเราต้องรีบไปนะก่อนที่มันจะมา
ฮ่า เธอสตันแบบดี เย้ย
ทางนี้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 
เอาไปทางไหนนะฉันสตันอยู่กับมันน่ะ ฉันเห็นเธอแล้วฉันเห็นเธอแล้วไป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 
วิ่งเร็ว
โอ้
ว้าวมันกระโดดตามมาแล้วชายเกิลหันไปดูสิ
โอ้โอ้โอ้แค่หันไปดูเท่านั้นแหละ
บันนี่ยังรอดอยู่
โอ้ไม่น่าหันไปดูเลย
เอ้ย ดีนะหนีทันเอ้ย อุ้ยข้างหน้าเป็นสะพานบันนี่ต้องรอด ชายเกิลเธอไม่รอดแล้วนะวะ งะ
เฮ้ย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 รีบหนีรีบหนีรีบหนีขึ้นหอคอยเฮ้ย
เย้เย้เย้
คอยแห่งชั่วอยู่บนหอคอยก็แบบว่าจะได้มองเห็นอะไรบ้าง เมื่อตะกี้แค่หันไปดูแป๊บเดียวก็โดนจัดการซะแล้วรอบนี้ต้องระมัดระวังตัวให้มากยิ่งขึ้น
เติบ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  ไอ้ อยู่ๆก็มีเสียงอะไรมาอยู่บนหอคอยเนี่ย
เอ๊ะเหมือนเสียงบันนี่แต่ฉันก็ไม่เห็นตัวบันนี่หรอกนะ
เชิบเปิบเปิบ ใช่ ตัวอะไรไม่รู้อยู่บนหอคอย
เอ๊ะเสียงมาจากไหนฉันก็จะตามหาเสียงเย้เจอแล้ว
ใช่
ฮ่าเจอแล้วฉันเจอเธอแล้ว
ชายเกิลอย่าส่งเสียงดังฉันแอบอยู่นานมากแล้วนะ
อ๋อเหรองั้นต้องเงียบไว้
เงียบไว้ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะโผล่มา
ย่อ ฉันเงียบไว้แล้วฉันกำลังย่อ
ตอนนี้มันอยู่ไหนไม่รู้น่ะ
ฉันก็ยังไม่เห็นเหมือนกันเมื่อกี้ฉันไปสอดส่องมาน่ะ เอ๊ะ
อู้นั่นนั่นนั่นมันอยู่ข้างหน้าฉันก็วิ่งมาแล้ว
ไหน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 เฮ้ย เย้ยมันกระโดดเฮ้ย
ว้า กระโดดลงเลย
บันนี
โอ้ยห่นีเกือบไม่ทันนะ
เย้ยมันกระโดดพุ่งตรงมาหาฉันเลยน่ะ
แต่ก็เธอไปไหนแล้วเนี่ย
เฮ้ยบันนี่มันมีสองตัว
ให้ จริงปะนี่
จริงสิ แน่นอน 100% เลย
มันมีสองตัวจริงด้วยนะ
เย้ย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 
เอ้ยชายเก้ารีบเดินเร็ว
ฉันฟื้น ฉันฟื้นแล้วฉันฟื้นแล้ว
นั่นนั่นมันอยู่ข้างล่างเธอแล้ว โอ้มันจะขึ้นมาให้ได้เลยดูสิโชคดีนะที่มันตัวใหญ่มันติดกระจกน่ะ
เย้ย นั่นน่ะสิ
อ้าวสองตัวติดกระจกชายเกิลมันออกไม่ได้เดี๋ยวนี้มันนี่ลงไปล็อกประตูข้างล่างก่อนถ้างั้น
เอ้ยขังมันไว้ในนี้เลยถูกไหม
ถูกต้องนี่เราต้องเอารั้ว แล้วก็ดืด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  ตืดลงมาล็อกข้างล่าง โอ้ทำไมบันนี่เด้งเนี่ย บันนี่ลอยได้
โอ้โอ้โอ้เธอระวังนะอุ้ยลอยไปซะสูงเชียว
โอ้ย โอเค
แต่ว่าไอ้คุณพ่อนักกล้ามนี้มันกระโดดสูงมากเลยนะเมื่อกี้มันเอาฉันลงไปจัดการนะแบบขึ้นมาตบเลย
ชายเกิลเราขังมันไว้ในนี้ได้แล้วนะตอนนี้น่ะ
จริงด้วยมันติดมันพยายามจะขึ้นมาแต่ขึ้นไม่ได้
ออกก็ไม่ได้ด้วยนะตอนเนี้ย
เย้เราขังมันไว้ได้แล้วเธอกระโดดขึ้นมาไหมแล้วเรา
กระโดด
แล้วชืบ
โอเค ที่เหลือก็แค่ยัดระเบิดลงไป
ปล่อยไป
ชายเกิลเธอมีระเบิดไหม
ฉันมี RPG อยู่นะ
ยัดระเบิด
เย้ย
ปึ้ม
ไหลไหลไหลลงไปโอ้ตรงจุด
ง่าโดนมันแล้ว
ตรงจุด
Nope.
เอ๊ะ โอ้โหสเปซฉันออก
ระเบิดไม่โดนเลย ต้องจุด บึ้มง่า
ฉันว่าฉันขออัด RPG ลงไปดีกว่าโอ้ยเย้ย
อ้อ
เราไม่ควรอยู่ใกล้มัน
ฉันกับแผนเธอไม่ work นะ
เราไม่ควรอยู่ใกล้มันจริงๆ